ไล่ไม่จบตัวดันโซ่พัง ตัวดันโซ่แตกบ่อย โซ่หย่อน แก้ไม่จบมาจัดชุดซับเสียงที่ผมได้เลย เนี่ยครับสำหรับคนที่ไล่เรื่องโซ่ไม่จบนะครับจัดชุดซับเสียงไปเลยโซ่บวกสะพานโซ่นะ ผมจะเกริ่นให้ฟังก่อนว่าทำไมต้องใช้ชุดสะพานโซ่แบบนี้เกริ่นไปถึง ตัวดันโซ่เดิมก่อนนะตัวดันโซ่เดิมของพวกรถเวฟ 110i เวฟ 125ทั้งตัวเก่าตัวใหม่นะที่เป็นระบบ กระบอกดันโซ่หรือว่าน้ำมันเลี้ยงเข้าไป ในกระบอกเขาเรียกว่าเป็นกระบอกไฮดรอลิกเมื่อน้ำมันเข้าไปตัวดันโซ่มันจะตึงแล้วน้ำมันมันจะยังไงกลับออกไม่ได้มันก็ทำให้โซ่ตึงอยู่ตลอดเวลาแต่ ตอนที่เราจอดรถไว้นานๆแล้วเราสตาร์ทครั้งแรกเราต้องรอให้น้ำมันกระบอกดันโซ่เข้าไป ดันกระบอกให้โซ่มันตึงก่อนนะถึงรถมันจะเงียบแล้วบางคนก็แบบประมาณว่าแบบยังไงนิสัยเสียก็สตาร์ทเครื่องได้ก็บิดไปเลยนะนั่นแหละทำให้รถมันกระชากโซ่พังโซ่หย่อนพวกลูกยางกดโซ่กิ้งโซ่ขาดได้นะคืออันดับแรกอันดับที่2รถใช้ไปนานๆแบบ ไม่ถ่ายมันเครื่องหรือว่าเจอแคมยกสูงๆในรถแต่งนะอย่างเช่นพวกลูก53ใส่แคมยก6มิลอะไรแบบนี้แหละหรือว่าสปริงวาล์วนั่งนะหรือว่าน้ำมันที่ใช้เนี่ยนี่ก็คือมีผลนะมีผลให้รถมันโซ่หย่อนลูกยางแตกบ่อยเนี่ยถ้าไม่อยากเป็นแบบนั้นนะแล้วที่ว่าฝันร้ายมากกว่านั้นก็คือเวลาลูกยางมันแตกนะที่สีดำๆอ่ะมันแตกแล้วมันเข้าไปอุด ปั๊มน้ำมันเครื่องทำให้ น้ำมันไม่ฉีดขึ้นลูกสูบขึ้นฝานะทำให้เครื่องพังนะผมบอกไว้เลย บางคนลูกยางแตกแล้วขี่จนแบบโซ่หย่อนทั้งลูกยางกดลูกยางกิ้งเนี่ย แล้วมีปัญหาเครื่องดังแบบดังมากนะ ดังมากดังแบบแก้ไม่จบนะ แก้ไม่จบผมอยากให้จัดแบบจัดชุดนี้ไปเลยเนี่ยโซ่ราวลิ้นซับเสียงนะ มันจะเป็นงานประมาณนี้นะเป็นของ DAD นะมี90ก้อกับ88ก้อนะแล้วแต่ว่าจะเลือกรุ่นไหน ก็คือวันนี้เรามารีวิว3รุ่นหลักๆนะเวฟ 110i Dream Super Cub นะตัวนี้เลย อันที่1เลย แล้วก็ตัวที่2เป็นเวฟ 110i All New นะตั้งแต่ปี 2021 ถึง 2023 รวมไปถึงเวฟ 125 LED แล้วก็กอมด้วยนะใช้ตัวนี้เลย ผมมั่นใจว่าตัวนี้มีผมเจ้าเดียวที่ขายที่เป็นรหัส K1M นั่นแหละตัวต่อมาตัวที่3ก็เป็น MXX กับ 125 ปาวานตัวเก่านะ ก็คือว่า ใช้ตัวนี้เลย ก็คือราคานะมันจะต่างกันนะ ไอเนี้ยเบอร์3เรียกว่าเบอร์3ก็แล้วกันเบอร์3 MXX ปาวานนะ ไม้ไอติมเนี่ยหรือว่าไม้รองโซ่แล้วก็ ขากดนั่นแหละแบบหนาเลยนะไม่มีคดไม่มีงอก็คืออยู่ที่120 บาทนะแบบนี้120 บาทเลยพร้อมสติกเกอร์นะพร้อมสติกเกอร์ฟรีแล้วก็ตัวเบอร์1เป็นเวฟ 110i ตัวเก่านะเริ่มตั้งแต่ปี 2009 ถึง 2019 เลยนะใช้ตัวนี้เลยเป็นสะพานโซ่นะ ก็คือราคา120 บาทเหมือนกันแต่แนะนำนะให้จัดโซ่ซับเสียงตัวนี้ไปด้วยเพราะว่าร่องเนี่ยผมให้ดูนะ ร่องเวลามันเกยกันนะโซ่เดิมมันจะใส่ไม่ได้นะบางคนบอกว่าผมใช้สะพานโซ่แล้วยังพังอีกเพราะเราไม่ซื้อโซ่ซับเสียงไปด้วยไงนั่นแหละเป็นการประหยัดงบที่แบบ ยังไงเขาเรียกว่าเสียมากเสียยากเสียง่ายนะ โซ่ก็ผมขายอยู่ของ DID นะเป็น Honda เลยนะเป็นแบบประมาณนี้แหละเนี่ยมี90ข้อกับ88ข้อนะก็ ถ้าเป็นเวฟ125ก็88นะแต่ถ้าเป็นเวฟ110ตัวเก่าแล้วก็ ตัวใหม่ของฮอนิวนะอยู่ที่90ข้อ180 บาทนะเดี๋ยวผมมาจัดโปรถ้าซื้อ2อย่างนะ อ๋อเดี๋ยวลืมไปไอตัวนี้ตัวรหัส K1M นะที่เป็น110 i ตัวใหม่บล็อกตัวใหม่แล้วก็125กอมแล้วก็ ยังไงเวฟ125ปาวานนั่นแหละตัว LED ล่าสุดนะตัวนี้ผมขายเนี่ยอยู่ที่ไอเบอร์2นะลืมบอกไปเบอร์2เบอร์2ผมขายอยู่280นะตอนนี้แพงกว่าชาวบ้านนะ280แล้วเดี๋ยวผมมาจัดโปรนะจัดโปร เอาง่ายจัดโปรเอารุ่นไอฮอนิวออกไปก่อนเนี่ย ไม่ว่า100 125 LED หรือว่าพวก110ตัวเก่านะก็คือว่า2อย่างนี้เลย250นะ250พร้อมสติ๊กเกอร์ไม่รวมส่งนะมีค่าส่ง คิดค่าส่ง50 บาทนะคิดค่าส่ง50 บาทพอชุดนี้แล้วก็ ว่าง่าย300รวมส่ง ประมาณนั้นแหละแล้ว อีกตัวนึงตัวนี้พิเศษหน่อยพิเศษกว่าชาวบ้านใช่ไหมถ้าซื้อแยกเนี่ยซื้อแยกก็280โซ่ซื้อแยกก็อยู่ที่180 280 280บวก180เท่ากับ460ใช่ไหม460ชุดนี้ผมจัดไปเลยจัดโปรไปเลย390ไม่รวมส่งนะจัดโปรเลย390ถ้าเป็นชุดตัวเก่าเนี่ย250 250สนใจก็ติดต่อมาเลยเฟซใหม่แคมซิ่งนะพิมพ์ว่าใหม่แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็แคมซิ่งนะเป็นระบบโอนเงินนะอย่าถ้าไประบบเก็บเงินปลายทางนะ คนไหนอยากได้แบบจบๆเนี่ย ทักมาผมเลยบางใหม่ชอบของแปลกรู้เรื่อง